การปฏิบัตินะไม่มีอะไรมากหรอก ขั้นต้นรู้สึกตัวให้เป็น รู้สึกตัวพูดง่าย ในความเป็นจริงคนในโลกเนี่ยที่รู้สึกตัวเป็นเนี่ยแทบไม่มีเลย น้อยอย่างยิ่งเลย ใจมันไปข้างนอกหมด เวลาลงมือภาวนาก็นั่งเพ่งเอา อันนั้นก็ไม่ใช่รู้สึกตัวนั่นเพ่งตัว ถ้าเราอยากรู้สึกตัวนะ แล้วพยายามทำความรู้สึกตัว เราจะไม่รู้สึกตัว เพราะความรู้สึกตัวก็เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาไม่ได้ เราสั่งจิตให้รู้สึกตัวไม่ได้นะจิตเป็นอนัตตา แล้วทำไงมันจะรู้สึกตัวได้ ให้เราเรียนรู้จากสิ่งที่ผิด เรียนรู้จากสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกตัวก็คือความลืมตัว ธรรมชาติจิตใจ ของพวกเรา มันลืมตัวทั้งวัน ลืมตัวเอง ต่อไปก็พยายามหัดเข้า เวลาจิตมันลืมตัวเองส่วนใหญ่มันก็หลงไปคิด หลงไปดูหลงไปฟังสามช่องเนี้ย เป็นช่องทางหลักที่จิตหนีไปเที่ยว จิตหลงไปคิดมีมากที่สุด จิตหลงไปดู ก็เป็นบางคราว จิตหลงไปฟังก็เป็นบางคราว ส่วนจิตหลงไปดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายอะไรเนี่ยมันยังมีน้อยกว่า เราลืมตาขึ้นมานะเราเห็น อะไรแปลกๆเราก็สนใจนะจิตเราก็วิ่งไปดู จิตก็ไปเกิดที่ตา นี่เรียกว่าหลงทางตา จิตที่หลงทางตาไม่ใช่ว่าออกไปเห็นรูปแล้วต้องหลงเสมอไปนะ จิตที่ไปดูรูป แล้วมันไปหลงเพลินอยู่ที่รูป ลืมร่างกายลืมจิตใจตัวเอง อันนั้นถึงจะเรียกว่าหลงดู ถ้าเราเห็นรูป แล้วใจเราชอบขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นว่าใจเราชอบเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าหลงดูนะ ที่จริงการที่จิตจะไปดูรูปไปฟังเสียง ไปดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสอะไรเงี้ย มันไม่มีดีไม่มีชั่วอะไรหรอก มันเป็นวิบากเขาเรียกวิบากจิต ไม่ดีไม่ชั่วเป็นไปตามธรรมชาติธรรมดา